อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจของพวกเรา
สวัสดีให้กันแล้ว
เรามีข่าวดีมากๆ ครับวันนี้ เรามีข่าวดี
ข่าวดีอะไรคะ
ข่าวดีมากๆ เลย มีคนได้รับรางวัลจากการส่งคาราบาวแดงครับนี่ฮะ ได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับผมพี่น้อง นี่ ร้านพวกเราเองครับ ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับผม สาขาบ้านนูนแดง ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นคนที่โชคดีวันนี้ครับ ได้รับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับผม นะ ชื่อคุณอะไรนะ คุณกมลทองปัญญาครับ ที่โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับผมนี่ฮะ ส่งฝาชิงโชคครับผม สำหรับร้านถูกดีพวกเราครับผม นี่โชคดีมากๆ เลย แล้วก็ดีใจแทนท่านด้วยครับ ที่โชคดีตั้งแต่ต้นปีเลยวันนี้เนาะ นะฮะ ได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับ เป็นรางวัลใหญ่หนึ่งคัน ปีนี้ รอบนี้อำเภอกระสังได้คนเดียวไหม เนี่ยฮะ อำเภอกระสังได้คนเดียว แล้วก็เพิ่งแจ้งข่าวมาครับ อ่ะ พรุ่งนี้ครับจะมีการไปแห่รอบอำเภอ
รอบอำเภอ
รอบอำเภอกระสังครับผมพรุ่งนี้เนาะ ทางคาราบาวแดงจะพาไปแห่ที่อำเภอกระสังครับ นี่ฮะ โชคดีมากๆ เลย ถือว่า ฮะ ไม่จอดไว้เฉยๆ ไม่ได้ขุดเลย
ว่าถ้าลูกค้าได้ไม่ได้นั่นละ
จอดไว้นะ
ให้ส่งกับดาว
ถือว่าโชคดีมากๆ เลยครับ อ่ะ แต่ยังมีเหลือนะครับพี่น้องเนาะ ถือว่ายังมีอีกรอบหนึ่งที่จะชิงโชคครับ เนี่ย ดวงเดือนกินหรือเปล่า
โอ้ ให้ส่งกี่ต่างดาวเปียก
ไม่ได้ใช่ไหม
โน
เดี๋ยวให้ดู
ไม่มีดวง
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวถอยก่อน นี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับผม บาวแดงแจกโชค
ไหนคันนี้
500 คันครับผมนี่ฮะ แจกโชค 500 คันครับ พวกเราโชคดีที่สาขาพวกเราครับ รับไปหนึ่งคันพี่น้อง เพิ่งแจ้งมาเมื่อเช้าครับ แล้วก็เราดีใจมากๆ เลยเนาะ ที่สาขาพวกเรามีคนโชคดีครับเนาะ นะฮะ สุดยอดมากครับผมนี่ฮะ โชคดีมีมาตรฐานครับ แจกโชคครับผม คาราบาวแดงครับผม แจกมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็ความโชคดีของพวกเราก็คือเนี่ย มาโชคดีที่ร้านพวกเราเนาะ แล้วก็เป็นญาติเราด้วยพี่น้อง คนขายแกงหน้าบ้านเรานี่แหละ คุณกมลทองปัญญาครับโชคดีมากๆเลย
ชื่ออะไรนะ มึงนะ
มะ
มึงนะ
กมลทองปัญญาคุณกมลทองปัญญา ก็
065
เราจะทำคลิปนะ
960
ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน
4501โอ้
ให้ FC เราได้เห็นกันว่า
ใช่ไหม4501
คุณกมลทองปัญญาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงทำไมเขาถึงโชคดีฮะเขาทำยังไงเขาส่งเท่าไหร่ ประมาณไหนยังไงเขาถึงได้นะฮะ เราจะสัมภาษณ์คุณกมลพรุ่งนี้ครับเนาะ คลิปหน้าเราจะสัมภาษณ์คุณกมลว่า ทำยังไงท่านถึงได้ มอเตอร์ไซค์ฮะส่งไปกี่ฝากันแน่ฮะ ซื้อที่ไหนกันนะซื้อคาราบาวแดงที่ไหน ซื้อที่ร้านเราหรือซื้อที่ร้านอื่นฮะ
คาราบาวซื้อที่ไหน
แต่ เบื้องต้นน่าจะซื้อที่นี่เลยใช่ไหม
ซื้อตรงนี้แล้วก็หยอดตรงนี้เลย
ซื้อตรงนี้กินตรงนี้เลย
กินตรงนี้เลยแสดงว่ากินเยอะ
ซื้อตรงนี้กินตรงนี้
อยู่นี่ค่ะ
ยืนยันใช่ไหม
ส่ง
ไม่ใช่มาซื้อที่อื่นแล้วมาใส่ซองกล่องตรงนี้นะ <laughs> ซื้อตรงไหนก็ได้ครับพี่น้องหยอกซื้อตรงไหนก็ได้แต่ว่าพวกเรายืนยันว่าซื้อตรงนี้ซื้อที่ร้านถูกดีพวกเราครับซื้อตู้นี้ครับผมเป็นตู้ที่โชคดีสำหรับ คนที่ได้มอเตอร์ไซค์1คันครับ มูลค่าเกือบ 60,000 บาทพี่น้องเป็นมอเตอร์ไซค์ น่าจะเป็นคลิกครับผมเนาะเบื้องต้นครับเราพูดก็อาจจะไม่แม่นจริงๆครับเนาะ เขาเพิ่งแจ้งข่าวมา บอกว่าพรุ่งนี้จะให้ไปแห่รอบตัวอำเภอฮะ
แห่อะไรแห่มอไซค์
แห่มอเตอร์ไซค์ที่อำเภอกระสังครับทางคาราบาวแดงก็จะจัด แห่แล้วก็ทำคอนเทนต์ที่ อำเภอกระสังครับพวกเราก็ดีใจกับท่านมากๆเลยเนาะ ดีใจมาก แต่พอมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวผมจะขี่โชว์พี่น้อง จะมานำเสนอ
500 500 920
จะมาทำคลิปครับทำคลิปโชว์ คลิปอะไรป้อมไม่ได้กินบ่ ไม่ชอบกิน
กินแต่กาแฟ5 บาท
<laughs> ประหยัดครับผมประหยัดเอาก็ไปชิงโชคเนาะนะฮะ พวกเราโชคดีแล้วครับเนี่ยคนจะได้รู้จักเราเยอะๆเนาะ จะได้อยากจะมาซื้อร้านพวกเราครับว่าพวกเราซื้อแล้วมีโชคกล่องไหนที่ได้โชค
อ๋ออย่างนี้เลย
ฮะ เกี่ยวกล่องนี้วะ
ตรงนี้เลย
ถือหน่อย ถือให้ดูหน่อยกล่องนี้ใช่ไหมกล่องที่โชคดีคือกล่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้กล่องนี้ครับที่โชคดี แต่สีมันจางๆหมดแล้วนะ แกหยอดจริงไหมล่ะ
หยอดจริงเราเป็นคนเขียนให้เนี่ย
ว้านี่ฮะลูกสาวเป็นคนเขียนให้ครับกะว่าจะเอามอเตอร์ไซค์แน่นอนเลยพูดออกอย่างนี้เนาะ คุณพ่อกินคุณลูกเขียนคุณลูกหยอดเนี่ยฮะ
เขียนลูกหยอด
ถ้าอยากโชคดีเหมือนคุณกมลทองปัญญาก็ กินคาราบาวแดงครับแล้วก็กินแล้วอย่าทิ้งเนาะ กินแล้วต้องขยันเขียนใช่ไหม
ใช่
ทำยังไงแนะนำหน่อยทำยังไงแนะนำ
เขียนคำว่าวิตามิน B12 แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อ๋อแค่นี้เอง
แล้วก็พับใส่แล้วก็บีบฝาหยอด
อ๋อต้องเขียนอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องเขียนว่าวิตามิน B12
ชื่อ
ชื่อนายกมลทองปัญญา แล้วก็เบอร์โทรใส่เบอร์โทรใคร
เบอร์โทรของพ่อแหละ
อ๋อใส่เบอร์โทรของพ่อเนาะ
ใช่
แล้วก็บีบบีบอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำมาใส่กล่อง แล้วเขามารับไปตอนไหนเนี่ยเราถึงได้
เขาจะมาเป็นรอบๆเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
อ๋อ แต่ไม่ใช่ของถูกดีใช่ไหม
ของคาราบาว
คาราบาวมาเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราโชคดี
ฝาไป
อ๋อ แต่ก็เครือข่ายเดียวกันกับนี่เงี้ยเนาะของถูกดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่ครับเป็นบริษัทเดียวกันครับ ก็โชคดีมากๆเลยนะฮะ ก็ยินดีกับคุณกมลทองปัญญาด้วยครับ ที่ได้มอเตอร์ไซค์ได้รางวัลใหญ่นะฮะก็ดีใจกันทั้ง
แล้วก็วิตามินของวูดดี้ก็ได้
ดูครับพี่น้องครับถือว่า
เอาซันโซนะก็กินมันนะไม่ได้อันนี้เลยไม่รู้
นี่อันนั้นก็ได้
ตอนนี้กำลังแตกตื่นครับเรื่องของการส่งชิงโชคพี่น้อง ตั้งแต่ที่คุณกมลทองปัญญาโชคดีกับคาราบาวแดง ได้รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับแล้วก็ซื้อที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานของเราครับวันที่จะมาส่งรถเนาะฮะวันที่จะมาส่งรถวันที่เอารถนำมาส่งที่ร้านถูกดีครับ ก็จะมีการจัดตรงนี้ด้วยครับเนาะจัดเรื่องจัดงานเพื่อที่จะส่งมอบรถมอเตอร์ไซค์ให้คุณกมลทองปัญญาครับเนาะพวกเราก็อยากจะทำคลิปนำเสนอให้เพื่อนได้เห็นด้วยครับเนาะเนี่ยบรรยากาศตรงนั้นตรงนั้นเป็นยังไง นี่ วันนี้เจ้าตัวไม่อยู่เนาะไม่เจอแต่ลูกสาว ลูกสาวคือน้องโดนัทนี่แหละครับ น้องโดนัทเป็นคนที่เป็นพนักงานขายอยู่ที่ร้านพวกเราครับ เป็นหลานมาขายของช่วยอยู่ที่ร้านถูกดีครับ ก็เป็นคนเขียนให้คุณพ่อแล้วก็บีบใครบีบคุณพ่อบีบหรือหนูบีบ ใครเป็นคนบีบฝา <laughs> แล้วใครเป็นคนมาส่ง
เขามาส่งเอง
คุณกมลมาส่งเอง
ใช่ค่ะ
คุณกมลเป็นคนหย่อนใส่กล่องนี้เองครับเนี่ยอย่าลืมครับพี่น้องเนาะต้องเขียนว่าวิตามิน B12 ด้วยนะครับ แล้วก็เอากระดาษใส่ฝาแล้วก็บีบพี่น้อง ถ้าไม่บีบนี่ฝาไอ้กระดาษหายแน่นอนเนาะนะฮะท่านอาจจะเป็นคนโชคดีท่านต่อไปที่จะได้มอเตอร์ไซค์กับคาราบาวแดงครับผมเนาะโอ้ยินดีกับท่านมาก ๆ เลยน่าจะได้ลองขับด้วยแหละครับผมเนาะถึงว่าพวกเราจะเป็นสิ่งที่ไม่ราคาไม่สูงมากเป็นแสนเป็นล้านแต่เราก็ดีใจครับ ถึงจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองแค่นี้สำหรับพวกเราก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วครับเนาะที่ได้มีโอกาสได้โชคนะฮะจากคาราบาวแดงครับได้กินด้วยได้ของดีได้วิตามิน B12 ด้วยในโฆษณาให้พร้อม แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์ด้วยครับเนาะอ่ะ ก็วันนี้ก็พูดยาวไปหน่อย พูดเยอะไปนิดนึงอ่ะ พูดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนครับ พูดเหมือนเคยไม่เคยพูดเนาะ นะฮะ พูดเยอะไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจคณะถูกดีพวกเรากับช่องทางทำมาหากินครับผม ช่อง YouTube ที่จะบอกเล่าเรื่องราวการทำมาหากินของพวกเรา แล้วก็อีกหลายๆ ท่านถ้าเราประสบพบเจอเนาะ นะฮะ บางคำที่พูดออกไปอาจจะไม่เหมาะสม หรือว่าข้อมูลอาจจะไม่แม่นต้องขออภัยท่านด้วยนะ ขอบคุณมากๆ ครับผม อ้าว จะจบคลิปแล้ว เหลืออีกนิดนึงครับผม ตอนนี้ถามอีกนิดนึง คุณพ่อยังกินอีกไหม
ฮะ
ตอนนี้คุณพ่อยังกินอีกไหม
กินค่ะ
วันละเท่าไหร่ วันละกี่ขวด <laughs> ไม่ใช่คือซื้อเป็นลังไว้แล้วเหรอ
ไม่
โอ้ เนี่ย พรุ่งนี้เราจะไปกระสังกันครับนะ ไปแห่ เรียกว่าไปแห่รถรอบตัวอำเภอกระสังครับ ทางถูกดี ไอ้ทางคาราบาวแดงเขาจัดให้ครับเนาะ นะฮะ อาจจะมีบรรยากาศตอนนั้นมาฝากพี่น้องพวกเราครับ สวัสดีครับ